ที่นำเสนอกรณีกองทัพเรือ รับแจ้งจากกู้ภัยนะครับเข้าช่วยเหลือนักท่องเที่ยวคนหนึ่งชาวกรีกซึ่งไปติดอยู่บนหน้าผา ที่เรียกว่าสูงชัน ติดอยู่กลางนะฮะขึ้นไปอีกก็ครึ่งทางอ่ะ
คือทั้งหมดมัน 30 เมตร ติดอยู่ในระดับ
300 เมตร
300 เมตร ขออภัยค่ะ ติดอยู่ที่ระดับ 150 เมตรนะคะ
นี่เป็นภาพที่ได้มาจากเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยของกองทัพเรือ
ค่ะ
หลังจากผู้บัญชาการกองทัพเรือภาคที่ 1พลเรือโทสุชีพหวังไมตรี กับคณะได้รับแจ้งเนี่ยนะครับก็สั่งการให้นำเฮลิคอปเตอร์ซีฮอค กับเจ้าหน้าที่สงครามพิเศษทางเรือขึ้นบินจากฝูงบิน 2 กองบินทหารเรือ ที่อู่ตะเภาบ้านฉางสนามบินอู่ตะเภาที่ ไปสมทบกับเรือตรวจการกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยเกาะล้านเข้าช่วยเหลือเนี่ยนะฮะ บริเวณจุดเกิดเหตุจากภาพที่เห็นน่ากลัวนะฮะเป็นหน้าผาสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ300 เมตร นักท่องเที่ยวต่างชาติคนนี้ชาวกรีก ในสภาพใส่ชุดกางเกงขาสั้นสีดำเสื้อยืดแขนสั้นคอกลมรองเท้าผ้าใบติดอยู่กับหน้าผาชันสภาพอิดโรย
เฮลิคอปเตอร์ก็บินอยู่ที่เหนือศีรษะของนักท่องเที่ยวคนนี้ในระยะปลอดภัยนะคะ จากนั้นก็ส่งมนุษย์กบโรยตัวลงไปให้การช่วยเหลือนักท่องเที่ยวคนนี้ขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยค่ะ
นักท่องเที่ยวคนนี้
ทราบชื่อในเวลาต่อมาคือมิสเตอร์บูรัส ทีโอดอโรสนะคะ อายุ 37 ปีสัญชาติกรีซค่ะ
เขาบอกหลังจากได้รับการช่วยเหลือว่าปกติ
ปกติเป็นนักปีนเขาเคยปีนเขาในประเทศไทยทั้งกระบี่ทั้งภูเก็ตปีนมาแล้วแบบโชกโชนมาเที่ยวที่เมืองพัทยามาที่เกาะล้านเห็นหน้าผายักษ์ที่อยู่ใกล้ๆกับหาดแสมเห็นดูแล้วมีโขดหินมันน่าปีนก็เลยตัดสินใจปีนป่ายขึ้นไปค่ะเขาบอกว่าพอไปถึงช่วงกลางทางพบว่าดินมันอ่อนยุ่ยปีนขึ้นต่อไปไม่ได้คือขึ้นต่อก็ไม่ได้จะปีนลงมาก็ไม่ได้เพราะว่าหน้าผามันมีความสูงชันอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปเมื่อวานว่ามัน90 องศาก็คือตั้งฉากเลยเนี่ยนะคะเลยต้องยืนเกาะอยู่ที่ขอบหินยืนเกาะอยู่แบบนั้นนานกว่า3 ชั่วโมงจนกระทั่งกองทัพเรือนำเรืออากาศยานแล้วก็เจ้าหน้าที่มนุษย์กบช่วยเหลือได้อย่างปลอดภัยเขาขอบคุณเจ้าหน้าที่กองทัพเรือภาคที่1กองทัพเรือแล้วก็เมืองพัทยาที่ให้ความช่วยเหลือเขาในครั้งนี้ด้วยนะคะ
เรือเอกสมพงษ์บัวขุนเนนนักบินที่ 1และเรือโทนัทอนนบพิบูลบุญวัฒน์นักบินที่ 2ซึ่งเข้าให้ความช่วยเหลือ บอกนะครับว่าเมื่อได้รับคำสั่งก็สั่งการให้ช่างเครื่องเตรียมฮอ ประสานหน่วยปฏิบัติการพิเศษจากหน่วยสงครามพิเศษทางเรือกองเรือยุทธการหรือมนุษย์กบ เพื่อจะโรยตัวเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยให้มาพบกัน และรีบนำเครื่องขึ้นทันทีเพราะนี่เป็นเหตุการณ์จริงไม่ใช่การซ้อม ต้องไปให้เร็วที่สุดไปฟังเสียงดูนะฮะ
ก็เกิดขึ้นอย่างกระทันหันนะครับ แต่ว่าหลังจากที่ผมได้รับทราบข่าวนะครับ จากหมวดบินทัพเรือภาคหนึ่งนะครับ ให้นำเครื่องไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับ ที่ บริเวณเกาะล้านที่พัทยาก็ได้รีบสั่งให้ช่างเครื่องที่ฝูงบินนะครับ เตรียมเครื่องอย่างรวดเร็ว แล้วก็รอชุดปฏิบัติงานพิเศษจาก หน่วยสงครามพิเศษทางเรือที่จะ ลงไปช่วยคนนะครับ ผมก็รีบติดเครื่องยนต์แล้วก็นำเครื่องไปที่เกาะล้านอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะตระหนักว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะครับ ไม่ใช่การฝึกเกิดขึ้นกับบุคคลจริง ๆ ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ประสบภัยให้มากที่สุดครับ การช่วยเหลือครั้งนี้ค่อนข้างยากเพราะว่า บริเวณเขาที่เกิดเหตุการณ์นี้นะครับ เป็นเขาที่ชันแล้วก็มีความขรุขระ แล้วก็ผู้ประสบเหตุเนี่ยอยู่ที่บริเวณกลางเขาพอดีนะครับทำให้การช่วยเหลือเนี่ยต้องเข้าไปใกล้เขาค่อนข้างมากนะครับ ขณะที่ผมกำลังทำการ hover นะครับ หรือว่าบินนิ่งอยู่เหนือผู้ประสบภัยเนี่ยรอการช่วยเหลือจากชุดปฏิบัติการพิเศษนะครับ ก็ตระหนักอยู่เสมอว่าผมจะต้องช่วยคนคนนี้ให้ได้นะครับ เพราะว่า เป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างสำคัญแล้วก็ เอาใจเขามาใส่ใจเราครับ ว่าถ้าเป็นตัวเองเนี่ยก็คง ต้องการความช่วยเหลือแบบนี้เช่นกันครับ
นี่ครับกู้ภัยของเราก็ต้องได้รับการยอมรับเพราะสามารถช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็วนะครับท่านผู้ชมครับ อุบัติเหตุ